ก็วันนี้ก็มาเล่านะครับ ถึงอ่าเรื่องราวนะครับ เอฟ ซี นะ ใครพลาดใครโดนนะครับ ตามนั้นเลยนะครับนะอ่าใครพลาดใครก็โดนแหละ ว่าง่ายๆ อย่าพลาดประมาณนั้นนะครับ ห้ามพลาดนะเอ่อพลาดก็เสียเงินเป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องธรรมดาเลย ก็ก็ระมัดระวังนะครับ ก็ เอฟ ซี ด้วยนะครับ เอฟ ซี นะ ก็อย่าไปอ่าพิมพ์ชื่อนะครับ บุคคลที่สามนะครับ อันตรายนะครับ บอกตรงนะครับ อันตราย เออ อันตรายมาก เพราะฉะนั้น อ่า เราจะพูดในนามนะครับ นะ อ่า เป็นการเลี่ยงนะครับ นะ ไม่ให้เขาเล่นได้นะครับ เอ่ยชื่อก็คือประมาณคร่าวๆ ถ้าเราไม่ไปด่านะครับ ไม่ไปถามว่าเอ่ยชื่อได้ไหม ได้ แต่เราต้องไปด่า ไม่ด่าเขาอะไม่ไปด่าดูถูกเหยียดหยามนะครับ ทำให้เขาเสียหายนะ เอ่ยชื่อธรรมดาธรรมดานะก็ได้ เออ นะ มัน มันก็ได้ แต่อย่าไปด่าแค่นั้นเองนะ เอฟ ซี เออ แล้วตอนนี้แม่นอกไส้ก็ออกมาเล่นเลย เร็วมาก <laughs> เออ กระโดดงับเลยคอนเทนต์นี้นะครับ กระโดดงาบเข้าไปเลยนะ เต็มที่เลยนะครับ เออ มันก็ไปสอนเขาว่า เนี่ย เอ่อ ต้องมาระมัดระวังนะครับ เออ ไม่รู้สึก ไม่รู้สานะครับ เออ นู่นนี่นั่น อย่าลืมว่ามันจะไปพูดอะ เรื่องพวกนี้นะ เรื่องการด่าเนี่ย มันเนี่ยเป็นตัวตึงเลยนะ เอาพูดง่ายๆ เป็นตัวว่าเขาเลย เออ แล้วมันก็เอ่ยชื่อเขาเต็มๆด้วย เพราะอะไร มันคือเขาเล่นมันไม่ได้ไง เออ เขาเล่นมันแล้ว แต่เล่นมันไม่ได้ มันไม่ได้สนใจไง มันถึงเต็มที่ไง นี่แหละ เออ มันเต็มที่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้นะพูดง่ายๆถ้ามันกลับมามันก็เต็มข้อ เออ เต็มข้อล่อเต็มแข้งอ่ะ เอาพูดอย่างนั้นดีกว่า เออ อย่าให้เห็น อย่าให้มานะ เอาพูดง่ายๆ เออ อย่าว่าแต่ไอ้ ไอ้เรื่องคดงคดีอะไรเลยนะครับ เอฟ ซี เออ พูดง่ายๆ มันไม่กล้ามาหรอก <coughs> เออ มันก็พูดให้คนอื่นเขาบอกว่าเนี่ย เออ ก็อย่าไป อย่าไปไอ้นี่เขานะครับ อย่าไปด่า อย่าไปอะไรเขา นู่นนี่นั่น มันอ้างพูดแบบนี้คือจะให้มันด่าได้คนเดียวไง อ่า ให้มันด่าได้คนเดียว คนอื่นห้ามด่า มันจะลักษณะนั้นนะครับ เห็นไหม มันเป็นบทเรียนอยู่แล้วนะครับ มันทำคือใครจะด่าก็ใครจะเล่นมัน มันยินดี <laughs> เพราะมันก็ไม่มาอยู่แล้วเออ นี่ปัญหานะครับ มันไม่มาอยู่แล้ว เออ ป้าสมรนะครับ สวัสดีครับผม คุณหม่อมมิ้นนะครับ คุณแม่เพนนะครับ สวัสดีครับผม นี่นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ บอกได้เลย อ่า มันเป็นเรื่อง มันเป็นเรื่องธรรมดานะครับ เอ่อ ถ้าเขารู้ว่าเป็นตัวเขาเนี่ย ถ้ามันโจ่งแจ้ง โจ่งครึ่มเนี่ย ก็ไม่มีการพลาด บอกตรง เออ ไม่มีคำว่าพลาด นะ มัน มัน มันเข้าข้อ มันผิดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นนะครับ เอฟ ซี บอกได้เลย งานนี้มีแต่เสียกับเสีย อืม แล้วพูดง่ายๆว่า ยังไงก็แล้วแต่ทุกบางคนก็อาจจะ อ่า พูดในพาดพิงกันนะครับ พูดกันไปโยกไปโยกมานะ มันจะโดนนะครับ เอฟ ซี บอกได้เลย ก็คืออย่าไปเอ่ยชื่อนะ อย่าไปเอ่ยชื่อเขานะครับ แค่นั้นนะครับ นี่แหละนะครับ อืม จะได้ เราจะได้ อ่า เราจะได้จดจำเอาไว้นะครับ เพราะว่ามันเสียเงินมันก็เสียเงินไม่น้อยนะ ขนาด อ่า แค่หมิ่นประมาทนี่ก็เสียรวมๆแล้วก็เป็นแสนเหมือนกันนะ เป็นแสนเหมือนกัน แล้วถ้าเกิดด่าเข้าข้อล่ะ <laughs> หนักเลยนะครับ หนักเลย ก็เสียเงินหนักอ่ะ เอาพูดง่ายๆ นะ เสียเงินหนักอ่ะ เพราะฉะนั้นก็อย่าไป อย่าไปด่านะครับ อย่าไปด่า เอ่อ คนอื่นมันด่ามันไม่สนใจหรอก บางคนมัน มันไม่ได้อยู่ไง ถ้าอยู่ภายในประเทศมันเขาก็กลัวอยู่แล้ว อืม อยู่ภายในประเทศเขาก็ เขาก็กลัวอยู่แล้ว เขาก็ไม่กล้าด่าอะไรเต็มที่หรอกนะ เพราะมันเจอกันมาแล้วไง เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับ ไปดูถูกเหยียดหยามนะ โดนแน่ๆ ใครก็แล้วแต่ ใครที่พูดง่ายว่า ใครที่ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ ก็ต้องโดน เพราะถ้าตัวเองไปดูถูกเหยียดหยามเขาเนี่ยมันเข้าข้ออยู่แล้ว ไปโฆษณานะครับ เอ่อ โฆษณาในสื่อนะครับ โซเชียลเนี่ย มันอันตรายอยู่แล้ว เอฟ ซี โดน โดนเต็มดอกอ่ะ พูดกันสั้นๆ มันมีบทเรียนมาเยอะแยะ เออ บทเรียนเยอะแยะ แต่ แต่บางคนเขาก็ไม่จำไง เออ เขาโดนหลายๆครั้งเขาก็ไม่ค่อยจำหรอก เขาก็ด่าอยู่นั่นแหละ เออ ขนาดเครือญาติเขายังไม่ปล่อยเอาไว้เลย เอฟ ซี <laughs> เออ เครือญาติเขาก็ยังไม่ปล่อยกันไว้เลย เออ เขายังเอาเลย นะ เออ ยังเอาเลยเครือญาติ เพราะว่าอะไรอ่ะ <coughs> อืม มันเหมือนกันเป็นการ อ่า เป็นการเล่นนะครับ เป็นการเล่นหนึ่ง คือเล่นความกันนะนะครับ เหมือนการเล่นความกันนะ ก็คือพวกนี้ใครแพ้ใครพลาด เออ ห้ามพลาด เหมือนเป็นการ อ่า ยุยงกัน เป็นการ อ่า ด่าทอไปทมาเนี่ย บางคนเขาก็จะฉลาดนะครับ ด่าไปเนี่ยเขาก็ไม่เอ่ยชื่อนู่นนี่นั่นนะก็รอให้คู่ต่อสู้พลาด ถ้าคู่ต่อสู้เอ่ยเอ่ยชื่อเอ่ยอะไรพลาดเนี่ย ถ้าเก็บอารมณ์ไม่ได้นะเก็บอารมณ์ไม่อยู่ ก็พอไปเอ่ยปุ๊บเนี่ย เข้าข้อเขาเนี่ยเขาก็ฟ้องโดยทันทีเลย คือไม่รอไม่รอโอกาสนี้นะครับ ก็ฟ้องโดยทันที ห้ามพลาดนะเอ่ออารมณ์ต้องนิ่งนะครับ อารมณ์ต้องเย็นอ่าต้องนิ่ง โต้ตอบได้ แต่ให้มันอยู่ในขอบเอ่อให้มันอยู่ในขอบเขต ถ้ามันเกินกว่าขอบเขต มีโอกาสโดนนะครับเอ่อมันไม่คุ้มเสียเวลาด้วย เสียเวลาเสียเงินด้วย พูดตรงๆนะครับ เสียเวลาก็เสียเงินด้วย เพราะฉะนั้น เอ่อเราทำอะไรเนี่ย อย่าเอาแต่ความสะใจนะมันไม่ได้ครับ อืมสะใจไม่ได้ ก็ใครที่อยู่ต่างประเทศนะบอกได้เลยนะ คุณอาจจะคุณก็ยิ้มในใจยิ้มในใจว่าชาตินี้ยังไงกูก็ไม่โดน อ่า ถูกไหมพูดง่ายๆนะถึงคุณจะไม่โดนกฎหมายนะแต่กฎแห่งกรรมมันโดนแน่นอน เอายิ่งกฎแห่งกรรมโดนแน่นอน ไม่ต้องกลัวหรอก เอ่อด่าเขามากๆมากๆเนี่ย ถ้าคุณเผลอกลับมาเมื่อไหร่เนี่ย คุณก็คือโดนแน่นอนอ่าเผลอกลับมาเมื่อไหร่ก็โดนเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นมันเข้าข้ออยู่แล้ว เอ่อถ้าไม่เข้าข้อเขาไม่ออกนะใครเบอร์เขาไม่ออกหนังสือเชิญหรอก เอาง่ายๆนะ คนที่จะถูกเชิญเนี่ย มันต้องต้องเข้าข้อจริงๆเออเข้าชุดจริงๆ ถ้ามันไม่เข้าชุด เข้าข้อเขาเขาก็ปล่อยผ่านเลย เขาบอกไม่เข้า ไม่เข้าก็ทำอะไรไม่ได้ เห็นไหมก็จะเป็นแบบนี้ นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ สวัสดีค่ะนะทานข้าวยังยังเลยนะครับ เออยังก็เดี๋ยวลงไลฟ์นี่แหละ ลงไลฟ์คงจะทานนะครับ เราก็มาคุยกันก่อนเนาะคุยกันก่อนนะครับว่า เอ่อการที่ไปด่าทอเขานะครับ การที่เอ่อเล่นงานใครสักคนเนี่ย เราต้องระมัดระวังเล่นได้นะ แต่เล่นอยู่ในเล้งนะอยู่ในเขตเล่นอยู่ในเขต อย่าไปเล่นมันเกินเลย เล่นเกินเลยเราว่ามันไม่ใช่อะไรเราเสียดาย เสียดายเงินไม่ใช่อะไร อ่าอย่าย่านะครับ เพิ่งมาใครโดนนะครับ อ่า เอาก็แม่นกไส้เขาออกมาสอนแล้วตอนนี้ แม่นกไส้ก็ออกมาสอนแล้วไง เออ ว่าอย่าไปด่าใครนะ <laughs> เออ อย่าไปด่าใครนะครับ เออ เดี๋ยวจะโดนนะครับ เออ ใช่ครับผม เล่าในอยู่ในขอบเขตได้ เออเล่นแล้วก็อยู่ในขอบเขตได้ อยู่ในเล้งได้ แต่ว่าอย่าหลุด อย่าหลุดเยอะกันแล้วกันอ่ะหยุดหลุด หยุดเยอะ คือหลุดไปเยอะเนี่ย เขาจะจับนะเขาจะจับได้นะ นะเขาจับเราได้อยู่แล้ว ถ้าเราหลุดเยอะ เพราะฉะนั้นเราต้องระมัดระวังนะครับ อย่าไป อย่าไปด่าเขาเยอะ อืม ใครจะว่าด่าเรายังไงเราก็ไม่ได้มีปัญหาหรอก ก็โต้ตอบกันได้นะ <laughs> เล็กๆน้อยๆโต้ตอบกันได้นะ แต่อย่าไปเยอะ ถ้าเยอะแล้วโดนนะครับ ถ้าไปเอ่ยชื่อเขาในเต็มข้อ ล่อเต็มแข้งนะครับ บอกได้เลย เออ ถ้าพูดถึงนะ คุณยาย่า ถ้าพูดถึง อ่า แม่นอกไส้นะ มันไม่เข็ดหรอก เพราะอะไร มันไม่เคยโดนไง มันไม่เคยเสียตังค์ ถ้ามันเสียสักครั้งนึงเนี่ย มันจะรู้สึกว่า เออ กูต้องผ่อนแล้วเว้ย เออ กูต้องผ่อนแล้ว เพราะว่า โอ้โห โดน โดนไม่ใช่น้อยเว้ย โดนหลาย เป็นแสนน่ะ คิดดูที่มันคุ้มไหมนะ มันไม่คุ้ม เสียเวลาด้วย เสียเงินด้วย เออ แล้วก็คุมความประพฤติอีก มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละ เอฟ ซี เพราะฉะนั้นมันไม่เคยโดน มันก็เลยไม่กลัวไง มันก็จะไปว่าคนอื่นเขาที่เขาโดนกันเนี่ย มันก็ไปว่าคนอื่นว่านี่ไง เออ ไม่สำนึกนู่นนี่นั่นนะ นะ พูดง่ายๆว่า ถ้าด่าแล้วมันไม่เข้าข้อน่ะ ด่าไปเลย ไม่มีปัญหาเราก็คงไม่เป็นไรหรอก ด่าไปเถอะ เออ ด่าแล้วเราไม่เอ่ยชื่อใครอะนะ เออ มันก็อาจจะกลิ้วอย่างเดียวโกรธ โกรธแต่ทำอะไรไม่ได้ไง โกรธแต่ทำอะไรไม่ได้ แต่อย่าไปเอ่ยชื่อจริงเขา ชื่อเล่นชื่อจริงเขานะ เออ สรรพนามนะได้อยู่นะครับ ใช้สรรพนามเอา เออ แม่ดอกไฟโอ้ยเขาไล่เลียงได้นะ เออ เท้าความได้ เออ ก็ระวังแล้วกัน เออ แม่นอกไส้นี่แหละ นะ มัน มันไม่เคยบอกว่า มึงกล้าๆหน่อย เขาว่างั้น มึงกล้าๆหน่อย กูยังเอ่ยชื่อเต็มๆเลย ไม่เป็นไร เขาว่างั้น <laughs> เอาเลยที่สบาย เอาตามสบายแล้วกัน นะ ถ้าเอ่ยชื่อเต็มๆก็เอาเต็มที่ไปเลย ตามสบาย เอาที่ เอาที่สบายใจ แล้วก็จะรู้เอง เออ ครั้งนี้อาจจะทำอะไรไม่ได้ ครั้งต่อไปอาจจะทำอะไรไม่ได้ ไม่แน่ก็ต่อต่อไปอาจจะทำ อาจจะได้ เออ รวบรวมไว้ก็แล้วกัน หลายครั้งก็หลายกรรม พูดแค่นี้นะ หลายครั้งก็หลายกรรม เก็บไปเรื่อยๆ เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆ ครั้งหนึ่งวันหนึ่งก็กรรมหนึ่ง ถ้าเรารู้เราเอ่ยเข้าข้อแล้วก็ เลคเชอร์ไว้นะครับ เลคเชอร์ไว้แล้วก็ดูดไว้ นั่นมันเป็นหลักฐานแล้วก็สร้างหัวข้อไว้ เออ ทำเอกสารขึ้นมาเลย เรื่องนี้อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ อ่า แนบด้วยนะครับ แนบด้วยไอ้คลิปนะ แนบด้วยคลิปแล้วก็แนบด้วยเอกสารต่างๆ แล้วก็เป็นเซต เป็นเซต เป็นเซตเก็บไว้เลย เออ นำเสนอก็คือฟ้องไปเลยทีเดียวนะ เออ สักสิบยี่สิบ อ่า คดี เอ่อ ต่างคนต่างวาระต่างกรรมเนี่ย มันก็เยอะแล้ว เอาคิดดู เอฟ ซี กรรมละแสน ถ้าสิบยี่สิบกรรมก็เท่าไหร่ล่ะ เอฟ ซี นะ เป็นล้าน เออ โดนดอกนี้เข้าไปนี่ถึงขั้นร้องไห้นะ จะบอกไว้เลยนะ เออ ถึงขั้นร้องไห้ ว่ากันตามนั้น แอดเพิ่งรู้นะว่า เพิ่งรู้นะว่า อ่า เพิ่งรู้นะว่า ศาลไทฟงท่านเนี่ย เวลา เวลาเรียกเนี่ย สมมุติว่าเรียกให้โจทย์ เท่านี้ ศาลก็เอาเท่านั้น ก็คือเอาเท่าๆกันอ่ะ เออ แอดเพิ่งรู้นะว่า สมมุติว่า หมื่นหนึ่งถูกไหมล่ะ อ่า ศาลท่านก็เอา เอาไปหมื่นหนึ่ง อ่า โจทย์ก็เอาไปหมื่นหนึ่ง แล้วก็จะเสียอย่างเงี้ย ก็คนครึ่งเลย เห็นไหม แต่ว่าค่าทนายต่างหากนะ เออ ค่าทนายต่างหาก อ่า ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี มันก็เป็นความรู้อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าศาลท่านคิดสองหมื่นเงี้ยใช่ไหม ศาลไทฟงท่านคิดสองหมื่นก็โจทย์ก็น่าจะสองหมื่นอะไรประมาณนี้ อ่า นี่แหละ มันก็เลยทำให้ ทำให้เราเห็นว่า โอ้ เออ เสียนี่มันเสียเท่ากับสองเด้งอ่ะ คิดง่ายๆก็คือ เราเสียสองเด้งอะแม่งเจ้ามือป๊อกไว้ป๊อกแล้วเด้งด้วยเว้ย <laughs> เออ ป๊อกแล้วเด้งด้วย เอาโดนสินะ วันเพ็ญไม่เสมอไปเหรอ แต่ไม่รู้นะที่คิดคิดมามันก็จะประมาณนี้ไง ประมาณนี้ไง เออ คิดคิดมาก็ประมาณนี้ เขาก็จะเอาประมาณนี้ เห็นไหม แต่ว่าไม่รู้นะ ว่ามันจะขึ้นขึ้นลงลงอาจจะไม่ต่างกันมาก เออ ไม่ต่างกันมาก แต่ แต่ของแอดเนี่ย ของแอด แอดบอกเลยนะว่า คือสูงสุดอะ ศาลท่านคิดสูงสุดของท่านแล้ว ของแอดก็คือสองแสน อ่า ค่าธรรมเนียมศาลสองแสนนะ เอฟ ซี อ่า สองแสน แต่เราเนี่ย อ่า ได้กลับคืนมาเป็นล้าน แต่ว่ามันเป็น limit นะตรงนั้นไง อ่า มันเป็น limit ตรงนั้นก็คือว่า ร้อยละสองอะ ค่าธรรมเนียมศาลไทฟงอะ ร้อยละสอง เท่าไหร่ก็เท่านั้น แต่ถ้าเกินสิบล้าน เขาก็คิดแค่สองแสนถูกไหม เขาก็คิดแค่นั้น อ่า คุณเรียกร้องไป ยี่สิบล้าน เขาก็คิดแค่สองแสน คิดแค่ร้อยละสอง แต่ว่าคิดแค่สิบ สิบล้านเท่านั้น เกินกว่านั้นเขาก็คิดแค่สองแสน ก็ตามนั้น เราจะได้เท่าไหร่ อันนี้ก็ว่ากันไป ไม่เกี่ยว เออ แต่เงินจำนวนนั้นก็คือไม่คืนนะ ที่เราจ่ายเนี่ยเราก็ไม่ได้คืนนะ เราก็จะไปว่ากัน อ่า ตรงนั้นไปเลย เห็นไหม ก็ ก็จะเป็นแบบนั้น คือเขาคิดตามอัตราแอดไม่รู้เขาเรียกยังไงแต่คิดแน่ๆเนี่ยเขาเรียกราตามที่เราอ่าตามที่โจทก์เขาเขาฟ้อง โจทก์เขาฟ้องก็ร้อยละสอง แต่ครั้งที่ผ่านมาเนี่ยเขาบอกว่าเอาสามใช่ไหม อ่า แต่เราเรียกอะเรียกเยอะอยู่แล้ว โจทก์ทุกคนเขาเรียกเยอะ เรียกเกินโควต้า เรียกเกินโควต้าอยู่แล้วก็คือสมมติหมิ่นประมาทเนี่ยเขาอาจจะสามสี่แสนห้าแสนก็ได้ถูกไหมแล้วแต่เขาจะเรียกแต่เราจะเขาก็จะไม่ได้ให้ตามที่เราเรียก ไม่ได้ให้ เออแล้วแต่ศาลท่านจะวินิจวิเคราะห์แล้วก็พิจารณา ว่าสมเหตุสมผลอ่าคิดตามสมเหตุสมผล ก็ตามนั้นนะครับ แต่ถ้า แต่ถ้ามันเกินอ่าแต่ถ้ามันเป็นการ ไม่ใช่เรื่องที่หมิ่นประมาทนะเป็นเรื่องอาญาเนี่ยก็ว่ากันอีกอย่างหนึ่งราคาก็ก็สูงไปอีก อ่าสูงไปอีก มาฟังข่าวต่อ ครับเสียงหัวเราะเหรอ เออ คือคือมันมันตามนั้นนะ เอฟ ซี นะตามนั้นก็คือ คนที่เขาอ่าไปหมิ่นประมาทเนี่ยนะบอกตรงว่า เราก็ต้องระวัง เออระวังมากๆเลยก็คืออย่าไปเอ่ยชื่อ นะไปเอ่ยชื่อเขาเนี่ยมันเข้าแน่ๆ เออ ถึงใครจะบอกว่า เฮ้ยไม่เอ่ยชื่อก็พาดพิงถึงได้นู่นนี่นั่นก็ให้มันฟ้องไป เออให้มันไปสืบนำสืบแล้วก็ฟ้องไป ถ้าไม่เอ่ยชื่อ อืมก็ให้มันนำสืบแล้วก็ฟ้องไปมันจะยากขึ้นไปอีก อืม ก็